ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ຮູ້ວ່າມີເຮືອບໍ່ເນາະ ບຸນບ້ານ ບາງທີຮອມເຮົາເຂົ້າມາມັນບ້ານຍາຜາເນາະ ລຸ່ມໄປກໍເປັນບ້ານເມືອງວາ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເຂົາເຈົ້າຊ່ວງແລ້ວຫຼືຍັງ ຫຼືວ່າມີເຮືອບໍ່ ອັນນີ້ຄືງານບຸນເນາະ ບຸນຊ່ວງເຮືອ ເຂດສີໄຄເນາະ. ໂອ້ ແບບນີ້ເດ້ ເປັນລັກສະນະແບບນີ້ເນາະ ນີ້ມີຄົນມາຂາຍເຄື່ອງຕາມແຄມທາງແບບນີ້. ໂອ້ ສຽງເສບມາດັງເລີຍ ຈະແຕກຕ່າງຈາກ ແມ່ນແລ້ວລະບໍ່ <laughs> ວ່າຍັງຫາກະ 3 ໂມງ ວ່າຊິແລ້ວໄວແທ້ເນາະ. ຖ້າວ່າແລ້ວກໍຢ້ານບໍ່ມີເຮືອຕິບໍ ພຸ້ນ ໂອ້ ຢູ່ວັດນະເນາະ ຢູ່ວັດ. ສີໄຄທ່ານະ. ໂອ້ຍ ມ້າງລະ. ອ້າວ <laughs> ແລ້ວລະວະ. ໂອ້ ບໍ່ທັນເຮືອແລ້ວ ແລ້ວລະ. ມີແຕ່ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນກິນແບບນີ້ເດ້ນີ້ນະ. ໃນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງທີ່ເຮົາມາຖ່າຍຫວ່າງຕອນສວຍຫັ້ນເນາະ. ໂອ້ ຕັ້ງບໍ່ມີຫຍັງອັນນີ້ນະ ບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງ ມີແຕ່ກິນກັນຊື່ໆ. ທີ່ເຫັນວັດເນາະ ເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນວັດເປັນແນວໃດ. ໂອ້ ບໍ່ມີຫຍັງ ບໍ່ມີຫຍັງ. ຢູ່ໃສລະວັດ? ນີ້ບ່ອນເຂົາເຈົ້າຕັນທາງ ໃນນີ້ແຫຼະ.
ຢູ່ອີກຫຼາຍຄົນຢູ່ ມີຫຼາຍທ່ານ ຕ່າງມານີ້ວ່າຢູ່
ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ມີເຮືອຫຼາຍເນາະ ໜ້າຈະຄູ່ສອງຄູ່ນະ ບໍ່ແນ່ໃຈ ມາບໍ່ທັນເນາະ ຊ່ວງໄວເພິ່ນ. ມີແຕ່ວັດນີ້ແຫຼະນີ້ ເຂົ້າມາເບິ່ງໃນວັດ. ບໍ່ມີໝູ່ເດີ ບໍ່ລຶ້ງໃຜເດີ ແຖວນີ້. ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເຂົ້າໄປຢູ່ບໍ່ເນາະ?
มีแต่กินกันตามเรือนเนาะเรือนไผเรือนลาว ไปแคมป์ของมาเนาะเขาเจ้า ส่งเรือเรียบร้อยน่าจะบ่มีเรือหลายน่ะ ธรรมดาก็เฮ็ดดนอยู่หั้นแหล้วเนาะ 3-4 โมงธรรมดาซิ่งแล้วนะแต่ว่า มาแล้วบ่เห็นละ คิดว่าสิช่วงฮอดค่ำเนาะบ่มีเรือ บ่มีเรือหลายก็เลยมาเบิ่งบรรยากาศในวัดเนาะเบิ่ง เขาเจ้า ตัดปุ่มเป้านี่แหละนี่ อันนี้มันวัดหยัง ลืมเบิ่งป้าย วัดใหญ่เดะนี่นะ วัดสีไค วัดสีไคเขาเจ้าเขียน สีไคทาบ้านสีไคทา เพิ่นสร้างอันนี้เนาะนี่เพิ่นสร้างสิม เพิ่นสร้างสิมเด้อ ถ้าว่าผู้ใด มีน้ำใจใส่ศรัทธาก็ บริจาคเข้ามา เพิ่นประกาศอยู่เนาะประกาศอยู่เนาะ โอ้มีขอนไม้ใหญ่อะ เอามา เก็บไว้คักแน่เด้ เบิ่งยอดช่อฟ้าวัด 11 ช่อ สิพาเบิ่งวัดเนาะ มาบ่ทันเขาเจ้าส่งเรือ เป็นงานบุญน้อยว่าซั้นซะก็บ่มีเรือหลาย บ่รู้ว่ามีจักคู่ <laughs> มาบ่ทัน บ่ได้เบิ่งเนาะ ก็นี่แหละเบิ่งบุญแทนเบิ่งคนมาหลิ้น มาเที่ยวในวัดนี่นะ อันนี้เล่นโยน โยนหมากบาน นี่ยิงปืนเนาะยิงปืนเอา รางวัล ปืนลม ตักหมากบานเสี่ยงโชคกันนะ
ไปเลย
ตักไข่ว่ะเอิ้นตักไข่เนาะ <laughs>
ตะไคร้ยิงปืน
สอดมาทางใหญ่พุ่นบ่นะ มีแต่หลิ้นแบบนี้เนาะ แนวอื่นบ่น่าจะมี แล้วก็เขาเจ้ากินกันตามเรือนหั้น เย่งๆ ติดกาวดีเหรอติ ติดกาวไว้อย่างดีเหรอติ <laughs> ลูกเท่าใดลูกเท่าใด ลูกเท่าใด ลูกปืน
6 ลูก 10,000
6 ลูก 10,000
ยายบอกเขาสิเล่นให้ จ่ายให้แน่ จ่ายให้แน่
<laughs> จ่ายให้แน่
นี่นะจ่ายนี่นะ ค่าถ่ายคลิปเนาะ
ติดกาวดีเลยติ
ดีแล้วเก่ากาซา
ติดกาวการสร้างอย่างดี <laughs> ว่าหยอกว่าหยอก
จ่ายไหม
ฮะ ก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ้เขาเจ้าหลิ้นมาฮอดพี่ปะ บ่เคยมางานบุญในเมืองเนาะ ก็คล้ายๆอยู่ชนบทเฮานั่นแหละ แบบบุญน้อยนะบุญตามบ้านบ่แม่นบุญใหญ่แท้เด้ มีเด็กน้อยมาเล่นอันนี้ ขายขนม ทางเข้าวัดโอ้อยู่นี่หอมนี่เนาะที่เฮาแนมเข้ามาเห็นนะ
อย่าเล่นกันปลาลูกโป่งยิงมึงเอา
เด้อ FC ผู้อยู่ต่างประเทศเนาะบุญบ้านสีไข่ บุญส่งเฮือแต่ว่าบ่เห็นเฮือซ้ำ ก็เลยพามาย่างเลาะเบิ่งเขาเจ้าขายเครื่อง บ่อนทางเข้าวัด แต่ละเฮือนเขาเจ้าสิกินกันจังซี่แหละ เห็นว่าได้ยินว่าเสียงเพลงฮ้องเพลงคาราโอเกะ ดังออกมาก็คือแต่ละเฮือนเขาเจ้ากินกัน กินเบียร์รับแขกเนาะแขกคนโมคูมาหลิ้นก็ รับเนาะ รถจอดยาวเต็มทางเลยมาเนี่ย เอาไปห่างกับทางใหญ่เนาะ วัดศรีไข่ไสยารามเนี่ย เป็นในนี่เด้องานบุญอยู่บ้านสีไข่ เฮาอยู่วัดสีไข่เนาะว่าสิมาเบิ่งเฮือแหละเนาะตั้งใจว่า คิดว่าเขาเจ้าสิช่วงค่ำ <laughs> สิเป็นเฮือบ่หลายเนาะแล้วละ ขายหยังอันนี้ หวยขูดวะ หวยขูดวะ
นี่มากล้วยแล้วเอาเสียงเบิ่งสิ
ถูกเลยได้เลย ได้บ่ <laughs> รุ่น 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 รอเบิ่งต่ออีกจักหน่อยเนาะ บุญบ้านสีไค อันนี้บรรยากาศในวัด วัดสีไคเนาะ เบิ่งคนมาเลาะเล่นเลาะเที่ยว เฮือเขาเจ้ามีหน่อยเดียวเนาะ บ่ฮู้ว่ามีจักลำแต่ว่าคือสิมีหน่อยแท้เนาะบ่เห็นเฮือ นี่แหละ ในวัดในงานบุญก็เป็นแนวนี้เนาะ บรรยากาศตอนสวย สัตว์ปุ่มเป้าเนี่ยมีหลายโพดเนาะ ลงไปทางนี้ก็ลงไปทางท่าพู้นแหละ ทางน้ำของ ลงไปนี่เลย ไปบัดนี้เราสิขี่รถออกไปแคมป์ของเนาะท่านผู้ชม ว่าสิพามาเบิ่งเรือเนาะบ่เห็นซ้ำเนาะ ได้ยินเขาเจ้าเว้าว่าเฮ็ดน้อยๆเนาะเพราะว่าเป็นพิธีนะ เพราะว่าบ่เสียประเพณีซื่อนะบ่มีเรือเข้ามาร่วมหลาย ในเรือนก็สิกินกันจั่งซี้แหละเนาะ แล้วก็มีคนมาขายเครื่องตามวัดเนาะ สัตว์ปุ่มเป้าเล่นเกมหยังต่างๆอะนะ ขายปิ้งไก่ข้าวหลามปิ้งไก่ แต่เรือนเขาเจ้ากินกันก็เสพจั่งซั้นแหละเนาะ นี่เนาะ แต่บ่ลึง <laughs> บ่ได้แวะเรือนผู้ใดบ่ลึงผู้ใด
เอา
แคมของก็ขายเครื่องจั่งซี้เนาะ
นักร้องเมืองหลวงพระบาง โอ้เมืองหลวงพระบาง ยังสบายดี
มีแต่เรือนนี้แหละกินน่ะ
เอาก็บ่เป็นเนาะเอาจะเพลงหนึ่งนั่นน่ะ โอ้ยอย่าบ่เป็น
จุดนี้แหละเรามามื้อเว็นนี่
น้ำลายไหล
มื้อเช้านี่ที่เขาเจ้าตั้งอันน่ะ เส้นไส้นะ ม้างแล้วเนี่ย <laughs> ม้างพามเรียบร้อย เขาเจ้าตันเลยเด้ตอนเรามาอยู่นี่ล่ะตันเลย จนได้ขี่รถเบนซ์มานี่นะ แม่นแหละจื่อแล้วเนาะ นี่ร้านนี่ที่มา ถามเขาเจ้าอะนะ บุญน้อยบุญน้อย ถามมันเขาเจ้าบางทีเนาะว่ามีแต่เรือสองลำ <laughs> เฮ็ดเป็นพิธีซื่อ บ่แม่นว่า เฮ็ดแบบใหญ่ๆแบบคืออยู่อั่นท่าวัดจันทน์บ่แม่นเดะ อ่ะก็เลยว่าสิกลับแล้วเนาะบัดนี้เนาะบ่มีหยัง น่าตื่นเต้น <laughs> ก็มีแต่พาไปเบิ่งวัดเท่านั้นแหละเนาะท่านผู้ชม เอ้า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมคือเก่าเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า